สบายดีพี่น้องปองปายเบิดสุผู้สุคนเด้อพี่น้อง อันนี้ก็ เป็นบรรยากาศ ยามค่ำคืนของงานศพของ ย่าเด้อพี่น้อง ก็แขกคนก็เริ่มหลั่งมาหลายแล้วพี่น้อง อันนี้ก็เป็นทางในเด้อพี่น้อง ซุ้มหมวดผู้เฒ่าที่เขา อยู่ทางในพี่น้อง แขกคนก็มาหลายแล้วพี่น้องมาอบอุ่น ถือว่าเป็นอบอุ่นแล้วก็มา หลายพอสมควรพี่น้อง เพิ่นมาอบอุ่นในงานศพย่านะพี่น้อง ก็หลาย แขกคนก็เริ่มมา พี่น้องก็เริ่มมาครบหน้าครบตากันหลายแล้วพี่น้อง เขาเจ้าก็ถือว่าก็เล่นไพ่เด้อพี่น้อง ถือว่าคนลาวเขาถือกันธรรมดางานศพก็ต้องมีเล่นไพ่เล่น หยัง อยู่ไสก็ หมวดแขกก็เริ่มทยอยมาพอสมควรหลายพอสมควรพี่น้อง อันก็เป็นบรรยากาศด้านหน้า เต็นท์เขาก็เอามาลงเว้นนี่พี่น้อง หนึ่งสองสามสี่ห้า สี่ชุด เต็นท์สี่ชุดเด้อพี่น้อง ที่มาลง แลง แลงเว้นนี่ก็พอวันมาหาแล้วก็กะน้าก็อาสาเป็นมือกล้องให้เลาหน่อยหนึ่งนะพี่น้องเพิ่นมากินทานนำแล้วก็ มานั่งนำหน่อยหนึ่งตอนนี้ พอวันที่คีเอสเราก็ได้กลับไปแล้วพี่น้อง ได้กลับมาเรือนแล้ว มีแต่กาน้าที่อยู่อยู่ต่อกาน้ายังบ่ทันได้กลับเทื่อเด้อพี่น้อง เพราะว่ากาน้ายังช่วยเวียกทางนี้อยู่ ส่วนนี้ก็เป็นบรรยากาศด้านหน้าเด้อพี่น้อง ตอนนี้ก็ค่ำคืนของมื้อวันศุกร์เด้อกะน้าเด้อพี่น้อง ตาอ้นก็บ่ได้มาเด้อพี่น้องมีแต่เพิ่นฝากเงินมากินทานกับพ่อวัน ให้พ่อวันฝากมากินทานนำครอบครัวของพ่อของกาน้าเด้อพี่น้อง เป็นเงินห้าร้อยบาทเพิ่นฝากมานำพ่อวันที่คีเอส ส่วนนี้ก็กะน้าก็สิย่างไปครัวหน่อยหนึ่งพี่น้อง นี่ก่อน อันนี้ก็เป็นกระเปียกที่เพิ่น เสิร์ฟให้แขกเด้อพี่น้องที่เพิ่นมาอบอุ่นในงานศพของย่า เป็นกระเปียกเป็นในหมากโมแล้วก็ เป็นกระเพาะกระเพเลยพี่น้องเป็นเหล้า เหล้าแล้วก็มีไพ่มีหยังให้ ให้ หมวดเขาที่มาอบอุ่นนะเป็นแขกที่มาอบอุ่นพี่น้อง เป็นไพ่ถือว่าเขาบ่ถือกันเด้อที่ลาว ถือว่าอยู่ไสก็มีเบิดอยู่ลาว คันอยู่ไทยก็น่าก็บ่ฮู้เด้อพี่น้องหรือว่าอยู่นอก แต่ว่าไปเล่นบ่อนอื่นก็ผิดกฎหมายคือกันเด้อพี่น้องเรื่องการพนันเป็นไพ่เป็นหยัง เป็นเฉพาะได้แต่เฮือนดีเฮือนกำแล้วก็ เฮือนกำที่ว่าเด็กน้อยได้ลูกนะพี่น้อง ได้ยะลิ้น คันไปเล่นบ่อนอื่นถือว่าก็เป็นการ ผิดกฎหมายคือกันพี่น้อง สำหรับไพ่ กะลิ้นบางคนกะลิ้นละล้าบางคนกะลิ้นบาทละพันบาทละพันกีบบาทละห้าร้อยแหละพี่น้อง <laughs> ก็เขาบ่เดิมพันกันหลาย ถือว่ามาแสดง การอบอุ่นนะพี่น้อง อันนี้ก็เป็นบรรยากาศทางในครับเพิ่นก็ได้เปิด เปิดหมอลำเด้อพี่น้อง เปิดหมอลำ เขาว่า เปิดได้เฉพาะหมอลำเด้อพี่น้องคันเปิดเพลงก็บ่ได้เด้อพี่น้อง หมอลำกับหมอลำแบบเศร้าๆคือพี่น้องได้ยินได้ยินบ่พี่น้อง
ไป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 ออกจากเมืองจากหน้าไปไปหาอยู่น้ำดินกินอยู่น้ำหญ้าพากันไปโลดไปโลดไปบ่ต้องหาผู้เดียวเห็นมึงว่าไป
หมอลำก็แบบเศร้าๆจักหน่อยหนึ่งพี่น้อง อันนี้ก็เป็นหมวดผู้เฒ่าผู้แก่เด้อพี่น้อง เพิ่นจะ เป็นผู้หลักผู้ใหญ่แล้วเพิ่นสิมาอยู่ด้านในของงานศพ แล้วก็เพิ่นฟังหมอลำไปนำเลยเด้อพี่น้อง ส่วนเรือนหลังนี้ก็เป็นเรือนหลังเก่าหลังเดิมที่ย่าเพิ่นเคยอยู่เด้อพี่น้อง หลังเก่าหลังเดิม แม่น หลังเก่าหลังเดิมที่เพิ่นเคยอยู่แต่เรือนใหม่ก็เพิ่งเฮ็ดกำลังสิแล้วนะพี่น้องแต่เพิ่นก็ได้อยู่หน่อยหนึ่ง แล้วเพิ่นก็ได้จากไปก่อนพี่น้อง ย่า แม่ของพ่อ ส่วนด้านนี้ก็เป็นบ้านเฉพาะของแม่ครัวเด้อที่เพิ่นแต่งอยู่แต่งกินพี่น้อง ที่เพิ่นตำ ตำบักหุ่งแล้วก็ทอดปลา อันนี้ก็เป็นบรรดาของ พวกเสิร์ฟเด้อพี่น้องเป็น
มึงเดี๋ยวไล่สดบ่น่ะ
อ๋อลง YouTube <laughs> เดี๋ยว
สิลงเฟซลงไลน์ซ้ำติ
กับพ่อพี่น้องเพิ่นก็ได้ไปๆมาๆแหละ
เห็น
ไปส่งไปส่งเมซีเป็นไปส่งเมซีอยู่บ้านพ่อวันอยู่ บ้านสนามไซ แล้วเพิ่นก็ได้กลับมาต่อพี่น้อง
ได้
แขกคนก็หลายพอสมควรพี่น้องในค่ำคืนนี้ เมื่อคืนที่เราอยู่คืนนี่แต่ก็มีแต่โลง ศพที่ใส่เพิ่นแต่ยังบ่มีโต๊ะเต็นท์แต่มื้อ คืนมื้อนี้ก็มีโต๊ะเต็นท์แล้วพี่น้องเพิ่นก็มา มาลงให้เป็นจำนวนสี่ สี่ชุดนะพี่น้อง อันนี้ก็เป็นค่ำคืนของมื้อวันศุกร์เด้อพี่น้อง ก็ได้ส่ง ส่งสการกับประมาณมื้อวันอาทิตย์เด้อพี่น้อง เป็นอาทิตย์แต่ แต่บ่ได้เอาเข้าวัดเด้อพี่น้อง สิเอาไปป่าช้าเลยพี่น้อง เพราะว่าแถวนี้มันก็เขต เขตชานเมืองเนี่ยนะพี่น้องคันว่าแถวในเมืองก็เพิ่นสิเผาอยู่วัดบาง บางแห่งก็
แม่มาได้มันสิไป
แต่บาง สวัส
ไปหาแม่
แต่ว่าเขตชานเมืองมันก็ส่วนน้อยก็ ส่วนน้อยดอกสิเผาในวัดแต่ แล้วแล้วเบิดก็มีแต่ มีแต่ไปป่าช้าเบิดพี่น้อง อันนี้ก็ เป็นบรรยากาศด้านหลังเด้อพี่น้อง ด้านหลังเรือนที่เพิ่นอยู่หลังหลังเก่าหลังเดิม อันนั้นก็เรือนที่เพิ่น อยู่ปัจจุบันเด้อพี่น้อง หลังถัดไปนะ แขกคนก็มาหลายพอสมควรพี่น้อง เข้ามาอบอุ่นนำ กะน้ามานี่ก็ตั้งแต่ค่ำคืนของมื้อวันพุธพี่น้อง อันนี้ก็มื้อวันศุกร์แล้วก็ยังบ่ทันเมือบ้าน ก็ประมาณ สองมื้อแหละพี่น้อง แต่ว่าบ่ต้องเป็นห่วงเด้อพี่น้องก็ กะน้าก็คิดถึงอยู่ตาอ้นก็ ก็คิดถึงก็โทรหากันอยู่พี่น้อง <laughs> แต่พี่น้องว่า ตาอ้นลอยไม่ไหวแล้ว ก็คิดฮอดอยู่ก็โทรอยู่พี่น้อง โทรหา ให้มันแล้วเวียกก่อนซะก่อนพี่น้องก็ จั่งสิได้ลงไป เฮ็ดคลิปกินข้าวกับตาอ้น ให้พี่น้องได้เบิ่งหั้นแหละพี่น้อง เงียบพี่น้อง ก็จบเพียงเท่านี้ก่อนเด้อพี่น้อง ฝากติดตามช่องกาน้าใหม่ๆเด้อพี่น้อง ฝากกดไลค์กดแชร์ช่องกาน้าตาอ้นเด้อพี่น้อง ให้กาน้ามีกำลังใจคลิปใหม่ๆพี่น้องได้ติดตามรับชม คลิปนี้ลาไปก่อนพี่น้องของค่ำคืนนี้ กาน้าก็รีวิวให้พี่น้องเบิ่งส่ำนี้ก่อนเด้อพี่น้อง บ๊ายบาย